คนเดิม
ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยไอ้เมียว ปรับไม้เลย ไปปรับไม้ให้ขึ้นดีๆหน่อยสิ
เฮ้ย เสียงแหบเสียงแหบเสียงแหบ
เออ ไอ้มิวตลอดเลยใช่ไหม เดี๋ยวจัดการ
ไปไป
ฮะ
เล่นคอนเสิร์ตต่อนะไม่ไหวแล้วอายคนว่ะ
เอ้ย ไม่เกี่ยวไอ้มิวมันไป mix เสียงลงทำไมเมื่อกี้
อ่า
เออ
คุณ จัดการมิวให้หนูให้หนูหน่อย
เดี๋ยวจะจัดการให้ไอ้มิวตลอดเลย
คุณต้องจัดการมิวให้ผมนะ
อย่ามาแกล้งคุณนก
จริงๆก็ไม่ได้เพราะมิวหรอก เพราะกูนี่แหละ กูกำลังชะลอแล้วเชียว
อุ้ย
คือมันทำให้คนบางคนแคปไปลง TikTok แน่นอนเลยตรงนี้กูบอกเลย คนเดิม
มันมันมันเป็นบรรทัดฐานทุกๆเพลง คู่ขนานก็เป็นแบบนี้แหละ
คุณต้องเข้าใจคนเสียงแหบ
อ่า
เออ คนเสียงแหบมันก็ต้องเป็นมันก็เป็นเป็นบางครั้งหรือทุกเวลา
เบอร์เบอร์เบอร์เมื่อกี้เบอร์เมื่อกี้ทิ้งเดี๋ยวขึ้นใหม่โอเค
อืม ขอบคุณกำลังใจจากคุณนะผมขอจับมือคุณได้ไหม
โอ้ย มันจีนห้องมาถืออยู่นี่มันเนี่ย สู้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 ไป
จับดีๆ จับดีๆ
โอ้ย มา สู้ไฟขึ้นมาครับ
พอกับแม่กูเลยจะเห็นกูลองมาหัน คนเดิมมีชีวิต จิตใจ บ่แม่นต่อไม้ พอสิได้ไรความหูสึกมันก็ดีแล้วไปขึ้นอย่างนั้นทำไมวะ ขึ้นเต็ม TikTok แน่นอนเลยกู ฮะ ไม่หืม มันเป็นเพราะใครไป
ไอ้มิ้ว ตลอดเลย มันไปรูดเสียงลงได้ยังไงมันก็เลยปุ๊บลงไปอย่างงี้
อย่าอย่าอย่า สงสารเพื่อน
spoil อะไร spoil แปลว่าอะไร
อะไรนะ
spoil
spoil ออกเข้าข้างเข้าใจเข้าข้างปกป้อง อืม
spoil แปลว่าเข้าข้างปกป้องเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ เอาจริงๆจริงๆอ่าที่ผมร้องที่ไปไปแรกๆอ่ะมันเป็นเพราะใคร เอาไหมเอาอันนี้ความจริงมันเป็นเพราะใคร
ฮะ
ที่ที่ผมร้องเสียงอันนั้นทีแรกอ่ะ
ที่ ที่ร้องขึ้น
อ่ะเอาอันนี้เอาเอาความจริงเลยเอาความจริงมันเป็นเพราะใคร
มันเป็นเพราะอะไรเหรอ
เออมันเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะใคร
ใครส่งกีตาร์ขึ้นมาเมื่อกี้ ไอ้ช้างเหรอ
เออขอบคุณคุณนะที่เข้าใจ
โอ้ ย ผมก็ช่วยคุณไงช่วยคุณ
เออขอบคุณนะขอบคุณนะที่ช่วยกันเมื่อกี้เองเห็นที่พี่ร้องไหมร้องเพลงแรกๆ
เห็นอยู่เห็นเขาฮากันอยู่ แต่มันเพลงเพลงเศร้านะผมได้ยินเสียงฮาเนี่ยมันมันมันเพราะอะไรก็ไม่รู้
ไม่เหลือแล้วแหละ
มันเพราะอะไรพี่ไป
อืม
เพราะไอ้มิวกับไอ้ช้างขึ้นผิด
อ๋อมิว
สั่งงง
ช้างช้าง
เฮ้ยช้างช้างช้างพี่ขอโทษ
เออ
สั่งสั่ง ไอ้บอกมึงแล้วมึงอย่าไปไกลมัน
บอกแล้วให้ซ้อมวันนี้สิงห์แบนก็เล่นเพลงผมไม่โซโล่ด้วยนะ
ใช่
นี่ไงอย่างนี้แหละ
ไม่ คือเขาเล่นเขาเล่นเพลงเองเป็นไง
ฮะ
เขาเล่นเพลงเองเป็นไง
ถูกอยู่แต่ผมได้ผิด
เออเขาถูกอยู่แต่มึงผิดใช่ไหม
ฮะ
อันนี้เขาก็ถูกเหมือนกัน
ถูก
เสียงกูไหลเอง เป็นห่วงอย่างเดียวตอนเนี้ย
คนตา
ฮักเด้อให้ได้ฮักไงฮักฮัก ฮัก
ไม่ว่ากัน
เฮ้ย
มันพลาดกันได้
ทั้งสามคนหยุด น้องผมจะตบมุกแล้ว มันถือไมค์รอนานมากเมื่อกี้ อ่ะ
วันนี้เรามีเพลง
เฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นโจ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ เออ
เอาพูดก่อนใจเย็น
ทุกทุกคนมีพลาดกันได้
พูดก่อนพูดก่อน